สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการเยี่ยมบ้านผู้เรียน ผ่าน Application EDR Plus สำหรับครูที่ปรึกษาค่ะ หลังจากที่ครูที่ปรึกษาดำเนินการเข้าสู่ระบบ ผ่าน Application EDR Plus เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ครูที่ปรึกษาไปที่แท็บเมนูอื่นๆ จากนั้นไปที่เมนูเยี่ยมบ้านผู้เรียนค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลประวัติการเยี่ยมบ้านของครูที่ปรึกษานะคะ หากครูที่ปรึกษาต้องการเยี่ยมบ้านผู้เรียนให้กดปุ่มบวกค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงข้อมูลรายชื่อนักเรียนนักศึกษาในกลุ่มที่ปรึกษาค่ะ ให้คลิกเลือกชื่อนักศึกษาที่ดำเนินการเยี่ยมบ้านค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงข้อมูลวันที่ปัจจุบันในการไปเยี่ยมบ้านค่ะ ครูที่ปรึกษาสามารถดำเนินการจับตำแหน่งปัจจุบันแผนที่ของนักเรียนนักศึกษาได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนถัดมาค่ะ ครูที่ปรึกษาสามารถดำเนินการกรอกอายุบิดามารดานะคะ แล้วก็สถานภาพของบิดามารดาได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ อีกทางนะคะยังสามารถดำเนินการกรอกความประพฤตินะคะของนักเรียนนักศึกษาได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนถัดมาค่ะ ครูที่ปรึกษาสามารถดำเนินการกรอกความคิดเห็นนะคะ ของผู้ปกครองที่มีต่อนักเรียนนักศึกษา ความคาดหวังของผู้ปกครองที่มีต่อสถานศึกษาและครูนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของครูที่ปรึกษาในการออกเยี่ยมบ้านครั้งนี้ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อครูที่ปรึกษานะคะดำเนินการกรอกข้อมูลการเยี่ยมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูที่ปรึกษาค่ะ สามารถดำเนินการนะคะ แนบรูปในการเยี่ยมบ้านได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ โดยคลิกไปที่เมนูเลือกรูปค่ะ ครูที่ปรึกษานะคะ สามารถดำเนินการถ่ายรูปภาพได้นะคะ ในการเยี่ยมบ้าน ผ่าน Application EDR Plus ของเรา โดยกดไปที่ถ่ายรูปค่ะ จากนั้นนะคะให้กดถ่ายรูปภาพค่ะ และกด Use Photo ค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลนะคะ การบันทึกรูปภาพในการเยี่ยมบ้านนะคะ หากครูที่ปรึกษานะคะ ต้องการลบรูปภาพในการเยี่ยมบ้านและบันทึกเข้าไปใหม่นะคะ สามารถกดปุ่มที่ไอคอนรูปถังขยะสีแดงทางด้านล่างได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการลบรูปภาพในการเยี่ยมบ้าน และสามารถเพิ่มรูปภาพนะคะ ในการเยี่ยมบ้านได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคลิกไปที่เลือกรูปค่ะ และสามารถเลือกรูปจากอัลบั้มได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และคลิกเลือกได้เลยค่ะ เมื่อครูที่ปรึกษานะคะดำเนินการเพิ่มรูปภาพในการเยี่ยมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มบันทึกค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันการบันทึกการเยี่ยมบ้านของครูที่ปรึกษาค่ะ หากครูที่ปรึกษานะคะ ไม่ได้ดำเนินการกดบันทึกนะคะ ระบบจะไม่บันทึกการเยี่ยมบ้านของคุณครูที่ปรึกษาในครั้งนั้นค่ะ และกดตกลงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลนะคะ การเยี่ยมบ้านของคุณครูที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ครูที่ปรึกษาดำเนินการเยี่ยมบ้านผ่าน Application EDR Plus เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูที่ปรึกษาสามารถดำเนินการพิมพ์รายงานการเยี่ยมบ้านได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ EDR ของเราค่ะ โดยคลิกไปที่เมนูครูที่ปรึกษา และไปฟังก์ชันที่ชื่อว่ากิจกรรมเยี่ยมบ้าน และคลิกกลุ่มในกลุ่มที่ปรึกษาค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงข้อมูลการเยี่ยมบ้านของครูที่ปรึกษาค่ะ โดยจะมีสถานะในการเยี่ยมบ้านนะคะจำนวนครั้งในการเยี่ยมบ้าน การเยี่ยมบ้านนะคะ สามารถดำเนินการเยี่ยมบ้านผ่านเว็บเบราว์เซอร์ EDR ของเราได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ โดยกดปุ่มเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้คลิกเลือกชื่อนักศึกษานะคะ ที่ต้องการพิมพ์รายงานการบันทึกการเยี่ยมบ้านนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแสดงข้อมูลการเยี่ยมบ้านที่ครูที่ปรึกษาได้ดำเนินการบันทึกเข้ามาผ่าน Application EDR Plus ของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้ครูที่ปรึกษาเลื่อนลงมาทางด้านล่าง และคลิกที่ปุ่มสั่งพิมพ์ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแสดงข้อมูลนะคะ รายงานการเยี่ยมบ้านผู้เรียนนะคะ ของครูที่ปรึกษา และจะมีข้อมูลนะคะ รูปภาพในการเยี่ยมบ้านของครูที่ปรึกษาค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ครูที่ปรึกษาก็จะสามารถดำเนินการเยี่ยมบ้านผู้เรียนนะคะ ผ่าน Application EDR Plus และดำเนินการพิมพ์รายงาน บันทึกการเยี่ยมบ้านผู้เรียน ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ EDR ของเราได้แล้วค่ะ